เลยวะเฮ้ย <laughs> เอาไงดีเรา อย่างนี้ต้องดันนะฮะ รถบัสไปไม่ได้ เลี้ยวไม่พ้น เราก็ไปไม่ได้ถ้าเราไม่ดันน่ะ ส่งสัญญาณเตือนเขาหน่อย โอ้โหต้องดันออกแล้วครับจังหวะนี้ ดันออกแล้วล่ะ พลังคูโบต้าดันหน่อยฮะจังหวะนี้ ดันไปครับ โอ้เคลื่อนน้อยมาก ขับรถใหญ่อ่ะ เดี๋ยวนะ ดันหางเอาดันหางนี่ ดันนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ดันรถออกก่อน ผู้โดยสารเตรียมกระโดดลงรถเลยนะฮะ <laughs> เตรียมขิดได้เลยครับผม นี่ดันอย่างเดียวครับ โอ้เทพไม่เคลื่อนเลยว่ะ โอ้มันอยู่ลายเนี้ยมันอยู่ลายที่แบบว่าหลวงมากอะ ไป อึ๊บ โอ้โหยากต่อการดัน แต่ไม่มีแรงด้วยสิ เดี๋ยวโอ้คันข้างหลังก็มาเต็มเลยเนี่ยก็ต้องเคลียร์ทางแล้วแหละ ต้องมีผู้เสียสละนะครับผม โอ้รถดับ ไปไหม โอ้ย แทบไม่ขยับเลยอะ โอ้โหรถเราก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ หยิบรถถังยิงหน่อยครับ <laughs> ไป โอ้ยไม่เคลื่อนเลยอ่ะ ดันไปก่อนดันมาได้มัน ดันทีละน้อย เคลื่อนไหม งานยากว่ะงานยากว่ะ ไม่ไปเลยอะ นี่ตั้งหลักก่อนเหรอตั้งหลักก่อนวะเนี่ย ต้องกระแทกแรงๆหน่อย สวัสดีครับพี่ซีมารับด้วยคันนี้ไปรับใช่ไหมฮะ <laughs> เอาอีแตนนี่ไปรับใช่ไหม <laughs> โอ้ยเอ้ย <laughs> ไกลละไกลละไกลละอีกนิดนึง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  ขยันดับจังละเฮ้ย <laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ดันกัน ขนาดถอยละ โอ้โหมันดับเก่ง เอ้ย <laughs> โอ้ยดูทางไปไม่ได้ <laughs> รถบัสขวางลำเลย <laughs> ดับเครื่องชนไปเลย โอ้โห รถบัสคันเดียว ขวางลำหมดเลยฮะดู ไปไม่ได้อีก ต้องจัดการให้เรียบร้อยฮะ สตาร์ทรถใหม่กัน อ้าย เออ <laughs> เบี่ยงขวาไม่ได้ฮะดูดิ ต้องตบตูดขวาแหละ ไม่ได้อะ ลงขวาตกเขาอะ <laughs> มันใกล้ลงแล้วมันใกล้ลงแล้วอีกนิดนึง เออ <laughs> แรงไม่มี <laughs> พื้นที่มันสั้นมากเลย ต้องถอยใหม่กันถอยใหม่ นะเราต้องเคลียร์ทางฮะ วิ่งดับ เออ <laughs> เอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาไปก่อนละ เฮ้ยไปได้ไหมไม่ได้ อีกทีนึงน่าจะได้ จะตก ข้างหลังก็บีบแตรอยู่เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเราเคลียร์ทางแป๊บนึง เออ นี่เราไปได้แล้วไปแล้วเรา คันอื่นไม่ต้องไปเราไปคนเดียวพอ <laughs> bye bye <laughs> ไปก่อนแล้วไปแล้วจังหวะนี้ <laughs> ข้างหลังบอกไม่ได้ไปด้วยนะ <laughs> โอ้โหรถติดเป็นแถวเลยไอ้บ้าเอ้ยคันเดียวน่ะ ไปเราไปดีกว่าฮะ สบายตัวแล้วเราอะ